Toyota Vios โฉมใหม่สภาพป้ายแดง ผ่อนเพียง 2,990 บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องแอ๋มคนเดิมเสรีไทยอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องแอ๋มมาพร้อมกับ Vios โฉมใหม่สภาพป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมจุดเด่นของรถคันนี้กันค่ะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะเป็นโฉมใหม่เลยทีเดียวนะคะเป็นปี 2017 เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ VVTi อีกด้วยนะคะเป็นระบบเกียร์แบบ 7 สปีดเลยทีเดียวนะคะที่สามารถนะคะรองรับในส่วนของน้ำมัน E85 ได้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะจ๊ะแล้วจะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นะคะที่เป็นระบบเกียร์ออโต้แบบ 4 สปีดนะคะรองรับน้ำมันได้แค่ E20 เท่านั้นนะคะแล้วที่สำคัญนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นโฉมใหม่นะคะออกแบบมาแบบประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะแล้วจะมาพร้อมกับในส่วนของกระจังหน้านะคะเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะจะแตกต่างจากโฉมก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะสำหรับตัวนี้นะคะบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าป้ายแดงนะคะขายอยู่ที่ 669,000 บาทแต่วันนี้ค่ะน้องแอ๋มไม่ขายนะคะน้องแอ๋มมาในส่วนของราคาที่เบาสบายมากๆขายเพียงแค่ 49,000 บาทเท่านั้นเรียกได้ว่าประหยัดเงินในกระเป๋านะคะไปกว่า 200,000 ถึง 300,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะบอกได้คำเดียวเลยว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับตัวนี้นะคะเป็นโฉมใหม่อีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะว่าจะสวยกันขนาดไหนนะคะมาดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับด้านในนะคะบอกได้คำเดียวเลยนะคะสภาพนะคะเหมือนป้ายแดงกันเลยก็ว่าได้นะคะในส่วนของเบาะของเราค่ะนี่เลยจะเป็นในส่วนของเบาะผ้าสีดำนะคะจะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพราะว่าในส่วนของลายนะคะเขาจะทำลายนะคะมาแตกต่างกันนะคะเพราะตัวนี้จะเป็นตัวโฉมใหม่กันเลยทีเดียวนะคะแล้วมาดูในส่วนของคอนโทรลด้านหน้ากันบ้างนะคะนี่ค่ะ ในส่วนของคอนโทรลด้านหน้านะคะก็จะเป็นในส่วนของคอนโทรลสีดำนั่นเองนะคะก็จะมีในส่วนของเครื่องเสียงค่ะวิทยุ MP3 นะคะสามารถเชื่อมต่อ USB ได้ด้วยนะคะแล้วในส่วนของระบบเกียร์จ้ะเกียร์นะคะก็จะเป็นในส่วนของเกียร์แบบ7 สปีดแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะที่สามารถนะคะรองรับน้ำมัน E85 ได้นะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวใหม่ตัวนี้นะจ๊ะ เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะถึงจะเป็นในส่วนของคุณแม่นะคะ ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าสามารถนั่งได้แบบไม่อึดอัดกันเลยทีเดียวนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างขวางมากๆ สามารถยืดเอนได้แบบตามสบายกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ สภาพในส่วนของด้านหลังนะคะ เหมือนยังไม่ได้ใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะเบาะก็ใหม่กริบกันเลยทีเดียว มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะว่าจะกว้างขนาดไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะในส่วนของด้านหลังของเรานะคะ เรียกได้ว่านะคะ เป็นคุณแม่มือใหม่เหมือนน้องแอ๋มนะคะ ต้องเก็บสัมภาระเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่นอนหมอนมุ้งนะคะของลูกนะคะ เดี๋ยวน้องแอ๋มจะเก็บให้ดูนะคะ ว่ามันจะกว้างขนาดไหนนะคะนี่เลยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของที่นอนนะคะ เราใส่ไปเลยค่ะด้านในจ้า นี่ ใส่ร่มนะคะ ใส่ตะกร้าลูกนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ นี่แค่ใส่ของแบบนิดเดียวเองนะคะ แต่ว่ายังเหลือพื้นที่นะคะ อีกกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ยังเก็บสัมภาระได้อีกเยอะแยะกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเรียกได้ว่านะคะ ด้านหลังของเรานะคะ สามารถนะคะ เก็บได้ของได้เยอะกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ยังไม่หมดนะจ๊ะในส่วนของด้านหลังค่ะ เรายังมีในส่วนของล้อสแปร์นะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่เรานะคะเตรียมความพร้อมให้กับคุณลูกค้านะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลในส่วนของการเดินทางไกลเลยทีเดียวจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Vios โฉมใหม่สภาพป้ายแดงคันนี้นะคะ ขอย้ำสเปคกันอีกหนึ่งทีนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Vios โฉมใหม่ปี 2017 เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะที่เป็นระบบเกียร์แบบ 7 สปีดค่ะ สามารถรองรับน้ำมัน E85 ได้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะแล้วมาพร้อมค่ะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ที่เราแต่งมาให้กับคุณลูกค้าแบบจัดเต็มมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเกิร์ตรอบคันค่ะ ที่เราตกแต่งมาให้แบบสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของนี่เลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ที่เราตกแต่งมาให้นะคะ อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ใครที่อยากได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ ต้องรีบแล้วนะคะสำหรับตัวนี้น้องแอ๋มมีโปรแบบพิเศษแบบจัดหนักจัดเต็มด้วยค่ะสำหรับตัวนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าโปรร้อนแรงสุดร้อนแรงสุดพิเศษแห่งเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะ ผ่อนเพียง 2,990 บาทเท่านั้น 2,990 บาทเท่านั้นสำหรับการผ่อนนั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะเรายังมีโปรในส่วนของถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีก 1 ปีที่เรามอบให้กับคุณลูกค้า แล้วเรายังมีโปรในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ อีก 1 ปีนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ รับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์อีก 1 ปีนั่นเองค่ะ ใครที่อยากได้ในส่วนของโปรร้อนแรงแห่งเดือนตุลาคมนี้นะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่ามีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ต้องรีบโทรหาแอมเลยนะคะ ที่เบอร์ 061178 1ตอง9 061178 1ตอง9 ใครอยากได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ ราคาย่อมเยาแบบนี้นะคะ ต้องรีบโทรเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องแอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะพาไปชมในส่วนของรถรุ่นอะไรกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ